เท่าสองเท่านั่งก็หัวโขกกัน คือทอดเงินเก่าน่ะ ควันติดโปรยปลายลงมานะครับหนุ่มสุรินทร์
เป็นไงฮะ
หางดีเลย
โอ้มาตรฐาน
ต่อพอนะครับส่งสัญญาณเลยแต่พร้อม มันเป็นของปลาหนมนะ สปอนเซอร์ใหญ่นะ ย่างของเบิ่งพร้อมตัวเบิ่ง พร้อมบอนะครับ พร้อม หนึ่งสองสามไปครับ หนุ่มสุรินทร์ มันเป็นของปลาหนมนะ คือถอดเงินเก่านะ เท่าสองเท่านั่นก็หัวโขกกันคือถอดเงินเก่านะ
บังละสามพันหมด โอ้บังละ
ควันติดโปรยปลายลงมานะครับหนุ่มสุรินทร์
เป็นไงฮะ
หางดีเลย
โอ้มาตรฐาน โอ้
เอาต่อไปสามเดือนเนี่ยมาจุดบัง ครับ ปลายไฟสุดประมาณสามว่านะครับหนุ่มสุรินทร์
โอ้ควัน
ปอดควรลงมาอีกเนี่ย ตัวมองควันมองไฟบางนี่เด้อตามอยู่ว่ากินเบียร์แต่ของน่ะ
อ่าผู้ใดบ่เห็นหรอกมึงมึงก็ดี
ดูมองควันเด้อกินเบียร์แต่ของเยอะสามี
นี่ฮะ
อืม ก็ลงดีของมันอยู่เนาะ
คือไม่ได้ปากคนเดียวนะครับมาให้มีจุดนะครับเด้อหนุ่มสุรินทร์
ลงดี อืมก็ลงดีของมัน
รอยตามลมเคลื่อนตามลม
โอ้ยเบิ่งตัวนี้ดีกว่าบ่ต้องไปเบิ่งตัวไกลหรอก
เอาหงเขามาหงเขามา
เออ โอ้ยบ่ได้เว้าดอก อ่า
ไปบั้งไฟ
อันนี้ในจองกล่อง
มันไปทางพี่
ร้อยผ่านไป
บอกไฟยังอยู่ในกล่องบ่ซั่น
ด้านซ้ายของมีขาวๆอยู่น้อย
อืมอืม
โอ้บั้งไฟบ่เบาปานใด
เบาล่ะส่งนี่เบาเกินไว้ซะนี่ เคลื่อนตัวซ่าเลยล่ะ
ชัดเจนตลอดนะครับหนุ่มสุรินทร์
หุ่นองศากล่องแม่นติล่ะ
สูง มันก็อยู่ระดับหนึ่ง
โอ้เบาเว้ยเบาเบา
ได้ทุก
ร้อยตามลมเคลื่อนตามลม ร้อยสามสิบผ่านไป
องศาประมาณนี้
มันก็จะอยู่เท่านี้
ร้อยสามสิบสูสีได้กล่องรถเร็วอยู่
ใส่
โอ้ย
กล่องรถเร็วมันบ่สูงมันลงเบา
ชัดเจนตลอดนะครับส่วนศิลปะขาว
มันขึ้นบ่สูงแต่มันลงเบา ไฟรวบยังได้ขึ้นบ่สูง
นี่แม่นบ่
ห้าสิบผ่านไป
แม่น
บ่ได้สิจ้าอยู่บ่ สูงอยู่นี่
เดี๋ยวก็เห็นสายไฟแล้ว
ส่วนศิลปะบาง
เอาให้ฮอดพื้นเอาให้ฮอดพื้นอู้ตอนนี้เบาคักเลยบัดนี้
เจ็ดสิบผ่านไป
ยังบ่เห็นสายไฟ
ไป
ยังบ่เห็นฮอด
ชัดเจนตลอด
ยังบ่เห็นปลายไม้
สองร้อยห้าวินะมาแตะไปไหม บอกพี่บอกน้อง หนุ่มสุรินทร์นะครับนี่ชัดเจนนะครับตาเปล่านะ
ยังบ่เห็นฮอดปลายไม้
แม่น
หุ่นไฟ
ยังบ่เห็นฮอดสายไฟ
เก้าสิบผ่านไปนะ
โอ้สายไฟล่ะ
เบิ่งเลขสิบจะหาสิบห้า
สายไฟเส้นที่สอง
สองร้อยผ่านไป
ยังมันถึงไฟใหม่อยู่ ไปไฟใหม่ไปสิบวิ
ชัดเจนตลอด
ไปรับไฟใหม่
เริ่มกระทบลดระดับตามมา สองร้อยสิบห้า